เก้าอี้นวดไฟฟ้า tokuyo Extra Plus TC699 ควรค่าแก่การมีไว้ติดบ้าน ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและฟังก์ชันที่ครอบคลุม วัสดุภายนอกที่ทำด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้มีความแข็งแรงและเงางาม และห่อหุ้มด้วยหนัง PVC เกรดพรีเมียม นอกจากการสร้างนวัตกรรมการดีไซน์ที่ทันสมัยและตอบโจทย์ด้านสุขภาพแล้ว ยังมาพร้อม Silence Massage Technology เป็นเทคโนโลยีที่ให้ความเงียบทำให้คุณสามารถได้รับการพักผ่อนในขณะที่กำลังนวดได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็จะมีโหมด Zero Gravity คือโหมดไร้แรงโน้มถ่วง เป็นโหมดการเอนนวดเพื่อช่วยเรื่องระบบการไหลเวียนของเลือด สามารถปรับได้ถึง 3 ระดับ และในโหมด Zero Wall ที่สามารถติดตั้งเครื่องห่างจากผนังเพียง 5 เซนเมื่ออยู่ในโหมดนอน ยังช่วยประหยัดพื้นที่ Tokuyo Extra Plus TC699 ยังมีระบบนวดแบบโปรแกรมอัตโนมัติ 5 แบบ หรือเลือกปรับด้วยตัวเอง โดยมีรูปแบบการนวด 5 แบบได้แก่ บีบนวด ทุบ บีบนวดสลับทุบ กดจุด และคลึง และยังนวดด้วยลูกกลิ้งแบบ3มิติ กดจุดได้ล้ำลึกขึ้นเสมือนมือคนจริงๆ และอีกหนึ่งจุดเด่นคือ ลูกกลิ้งนวดส่วนฝ่าเท้าแบบรีดเส้น เหมาะสำหรับคนที่ชอบนวดเท้าหรือนวดหนัก และที่พักเท้าสามารถปรับยืดเข้าออกได้ตามสรีระของร่างกาย และด้วย Air bag ที่มีระบบนวดด้วยถุงลมครอบคลุมทั่วทั้งร่างกาย ทั้งไหล่ แขน ฝ่ามือและน่อง ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการนวดฝ่ามือที่ปุ่มแม่เหล็กสามารถนวดได้ทั่วทั้งฝ่ามือ เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการกดจุดได้ดียิ่งขึ้น ยังมีฟังก์ชันของความสุนทรีกับลำโพงสเตอริโอที่เชื่อมต่อผ่านบลูทูธใช้งานง่าย สามารถตั้งเวลาการทำงานได้สูงสุด 30 นาที ส่วนด้านในที่ประกอบไปด้วยหมอนรองคอ เบาะเสริมและแผ่นรองเท้า และมีโหมดทำความร้อนที่ให้ความสบายในการนวด เท่านั้นยังไม่พอด้วยความกว้างถึง 60 เซนติเมตรที่ทำให้คุณไม่รู้สึกอึดอัดในการนวด เก้าอี้นวดไฟฟ้า tokuyo Extra Plus TC699 ควรค่าแก่การมีไว้ติดบ้าน ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยและฟังก์ชันครอบคลุม พร้อมรับประกันคุณภาพหนังและมอเตอร์นานสูงสุดถึง 5 ปี เพราะเราจะเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่น เพื่อเป็นผู้นำด้านเก้าอี้นวดไฟฟ้า เพราะเราอยากเห็นทุกคนมีสุขภาพที่ดี